โอรสารามราชวรวิหาร ประวัติศาสตร์และความศักดิ์สิทธิ์ วัดราชโอรสารามราชวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมไทย ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้มีอายุยืนยาวมาก่อนการสร้างกรุงเทพมหานคร และมีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามเป็นอย่างมาก จึงนับได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สาม จุดเด่นและความศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด วัดราชโอรสารามมีสถานที่สำคัญหลายแห่งที่น่าสนใจ และเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมากมาย ดังนี้ วิหารพระที่นั่ง เป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่และสวยงาม ภายในประดิษฐานหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องความเจริญก้าวหน้าและความสุขความเจริญ พระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ คือพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรผู้คนนิยมมาขอพรให้เป็นที่รักและเสริมสร้างความรัก วิหารพระนอน ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ หรือหลวงพ่อพระนอนซึ่งเป็นที่นิยมมาขอพรเรื่องความร่ำรวยและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำธุรกิจมักจะมาขอพรให้ยอดขายทะลุเป้า วิหารพระยืน เป็นที่ตั้งของสุสานพระธรรมสถูปเจดีย์หินและพระสิทธิธาตุผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องความสำเร็จและความโดดเด่น